ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bfix Channel นะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นการซ่อมบำรุงนะครับ ปั๊ม power นะครับ จะเห็นได้ว่า ซีลยางรั่วนะครับ ตัวนี้มันก็มี O-ring นะครับ มันจะรั่วหลายจุดนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการล้างนะครับ ล้างทุกชิ้นนะครับ ถอดล้าง ทำความสะอาดนะครับ อย่าให้มีเศษ ฝุ่นเศษตะกอนนะครับ เศษ เหล็กต่างๆนะครับ ล้าง น้ำยาล้างผสมเบนซินนะครับ เห็นแล้วเราก็เรียง น็อต ไว้อย่างนี้นะครับ แยก พร้อมที่จะประกอบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซีลยางนะครับ ซึ่งผมได้ทำการเทียบมานะครับ จะไปตรงของรถเก๋ง Hyundai นะครับ น่าจะเป็น Hyundai Excel นะครับ หรือว่า รถของ Mitsubishi Strada นะครับ เดี๋ยวจะลง ไว้ใต้คลิปนะครับ อันนี้ลูกปืนนะครับ ลูกปืนของ ของปั๊ม ปั๊ม power นะครับ ก็จะใช้เทียบของลูกปืนปลายเกียร์สี่ของ รถ Isuzu TFR นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เราก็ใช้ของ แท้ญี่ปุ่นนะครับ โกโย่นะครับ ผมก็จะวัดขนาดคร่าวๆนะครับ ขนาดของลูกปืนนะครับ ก็ เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ แต่เรามีเบอร์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เก็บความกว้างนะครับ ข้อมูล วงนอกวงในความหนานะครับ เนี่ยครับของรถมิตซูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่ ทำความสะอาดชิ้นงานก่อนนะครับ พื้นผิวนะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์พันรูปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆตอกเบาๆนะครับ ใช้ลูกบล็อกนะครับ ตอกให้มันสุดบ่านะครับ ตอกเบาๆนะครับ พอมันสุดบ่าละมันก็จะ ตอกไม่ลงนะครับ เนี่ยครับสาเหตุของ ตามอายุการใช้งานนะครับ มันสามารถเปลี่ยนซ่อมบำรุงได้นะครับ รถเกียร์สปอร์ตเทคนี่อะไรนี่ซ่อมได้ทุกชิ้นนะครับ แต่เราต้อง เอาไปเทียบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกนของ โมเล่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นลูกปืนปลายเกียร์สี่นะครับ อ่า ทุกจุดเราก็ จะชโลมด้วยน้ำมัน power นะครับ ใช้น้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ เด็กล่อนเด็กล่อนทูหรือเด็กล่อนทรีก็ได้นะครับ ตัวเดียวกันน้ำมันเกียร์ออโต้กับ น้ำมัน ปั๊ม power นะครับ ใช้ตัวเดียวกันนะครับ หรือใครจะใช้จับกับปากกา ก็ได้นะครับ จะมั่นคงหน่อยหรือว่า ใช้แท่นกดนะครับ อันนี้เราก็ตอกเบาๆมันก็ลงแล้วนะครับ ตอกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับ แกนมันไปโดนอะไรหรือเปล่านะครับ เราต้องใส่ใจในรายละเอียดในการประกอบนะครับ ชิ้นงานนะครับ นี่ครับ มันก็หมุนคล่องนะครับ ซึ่งโอลิงมันก็มีหลายจุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโอลิงเก่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ มันรั่วรั่วที่ซีลยาง ตัวซีลยางคอหน้านะครับ ตรงลูกปืนนะครับ อันนี้ก็เป็นโอลิงเทียบนะครับ อันนี้โอลิงวงใหญ่นะครับ ตัวนี้นี่ห้าเซนกว่าเลยนะครับ ครับ ก่อนอื่นแล้วก็ ชุบน้ำมันนะครับ ใส่ลงไปนะครับ บางทีผมแช่น้ำยา ฟื้นฟูโอลิงไว้นะครับ ตัวนี้มันจะมีขวดขายนะครับ ตามออนไลน์นะครับ ลองไปหาซื้อดูนะครับ โอลิงก็จะนิ่มขึ้นนะครับ อันนี้จะมีร่องร่อง mark ของเขาไว้นะครับ อ่า mark ตรงนี้นะครับ เอาลงไปนะครับ แล้วก็ขยับ mark ให้ตรงนะครับ อันนี้จะเป็น ร่องสล็อตล็อตนะครับ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ ร่องสล็อต ซึ่งมันจะมีแผ่นเพจกวาดน้ำมันนะครับ อยู่ ประมาณสิบใบนะครับ เนี่ยนะครับ แผ่นเพจกวาด มันจะมีด้าน มนๆนะครับ กับด้านเหลี่ยมนะครับ เราจะเอาด้านมนนะครับออก นะครับ ออกด้านนอกนะครับ เวลามันมี แรงเหวี่ยงนะครับ ของสายพาน power นะครับ ช่วงที่มัน เป็นช่องว่างนะครับ มันก็จะ กระจายออกไปนะครับ แผ่นเพจมันก็จะดันตัวมันออกไปนะครับ กวาด ให้ผ่านไปจังไปยังห้อง ด้านซ้าย เราเลี้ยวซ้าย พอเราเลี้ยวขวามันก็จะแยกไปด้านด้านห้องเลี้ยวด้านขวานะครับ มันก็จะหมุนของมันไป แต่ถ้าเกิดการรั่วนะครับ พวงมาลัยเราจะหนักนะครับ มันจะมีการรั่วหรือว่า แผ่นเพจตัวนี้มันเป็นรอยนะครับ เป็นรอย เนื่องจากน้ำมัน power รั่ว น้ำมันขาดนะครับ นี่ครับ เราเอาด้านมนๆออกนะครับ ถ้าใส่ผิดนี่ก็ พวงมาลัยหนักเลยนะครับ เราต้องตรวจเช็คนะครับ อันนี้ก็เราก็จะใส่หมุดไปสองตัวนะครับ เป็นแกนนะครับ ตาม mark นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ชโลน้ำมันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวตอนติดตั้งมันจะมีวิธี ผมจะมีวิธีการไล่น้ำมัน power อีกทีนะครับ เนี่ยเราก็ใส่ให้ตรงรูนะครับ มันจะมีรูบอกนะครับ อ่า แผ่นประเก็นตัวนี้นะครับ มันจะไปตรงของ Nissan Big M นะครับ หรือว่า พวกตระกูล Mitsubishi Strada นะครับ ลองไปหาเทียบกันได้นะครับ ชุดซ่อม ก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ ไม่เกินนี้ นี่ก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ย้ำไป อ่า ประแจปอนนี่ก็ขันตามคู่มือนะครับ ตรงนี้มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ผมไม่ได้ลงให้ไว้นะครับ อ่า มาถึงจุดนี้เดี๋ยวเราต้องตอกลูกปืนลงไปอีกนิดนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใส่ปิ้นล็อกนะครับ ปิ้นล็อกตัวนี้เราใช้คีมธรรมดานะครับ อ่า ไม่ต้องใช้คีมถ่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ บีบเข้านะครับ ใช้คีมธรรมดา อ่า เราจะเห็นร่องนะครับ ร่อง ร่องที่เพจ อ่า ไม่ใช่เพจ ร่องของปิ้นตัวนี้มันจะเข้าไป ไปล็อกลูกปืนไว้นะครับ เนี่ยผมก็ใช้คีมปากแหลมตัวเล็กนะครับ ย้ำแรงกดนิดนึงนะครับ ปึ๊บลงไปนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ กดเอาหัวลงไปก่อนนะครับ แล้วเราก็กดด้านในนี่ลงนะครับ แล้วก็เช็คหมุนเช็คอีกทีนะครับ มันลงร่องนี่ครับ หมุน ฝืดดีนี่ครับ เลขหนึ่งมาอยู่ด้านท่อนี่นะครับ รูจุดนั้นก็คือเดี๋ยวเป็นรู น้ำมัน power ท่อที่รถอีกทีนะครับ แผ่นตัวนี้ ตอนแรกผมก็จำไม่ได้นะครับ ว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าเกิดมันติดขัดจุดไหนนะครับ ก็คือเราใส่ผิดนะครับ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูตอนเรารื้อตอนแรกนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีน็อตยึดสามตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตยึด เพจติดรถนะครับไม่ไม่ ไม่เน้นความแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นการใส่โมเล่นะครับ ปึ๊บ อ่าที่ผมพลิกดูนี่คือ ด้านที่มัน ใสใหม่นะครับมันอยู่ด้านในนะครับ เวลาเราประกอบอะไรเราก็สามารถเช็คได้นะครับ ถ้าด้านเก่าๆนี่มันจะอยู่ด้านนอกนะครับ ไม่ว่าแหวนน็อตอันนี้แหวนสปริงนะครับ นี่น็อตน็อตยึดนะครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็ย้ำ อีกทีนะครับตัวนี้ผมจะใช้โซ่นะครับโซ่ถอด กรองน้ำมันเครื่องนะครับ หรือใครจะใช้สายพานเก่าแล้วก็คีมล็อกยึดก็ได้นะครับ ตัวนี้ขันไม่ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ประมาณสามสิบนิวตันเช่นกันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาใส่ ท่อนะครับตรงนั้นมันจะมีโอลิงอีกอันนะครับแต่แต่ตัวนี้ไม่รั่วนะครับถ้ารั่วเราก็สามารถ เปลี่ยนได้นะครับไปหาเทียบได้นะครับโอลิงตัวนี้ อ่าเนี่ยครับมันแผ่นเพจมันผิดนะครับมันต้องย้ายมาอีกด้านนะครับ ผมได้ทำการรื้อโมเล่ออกนะครับ แล้วก็ทำการยึดใหม่อีกทีนะครับ เมื่อกี้ใส่ห่วงท่อเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่ครับมันก็มีผิดพลาดกันบ้างนะครับในการ ทำงานนะครับ ก็รื้อบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ชำนาญไปเองนะครับ นี่นะครับยึดเข้าไปปุ๊บนะครับ ยึดน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ มีน็อตตัวเดียวเห็นว่าอะไรมีน้อยชิ้นนะครับเราสามารถ ลองรื้อลองเล่นได้นะครับ ล็อกนิดเดียวพอนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นการซ่อมบำรุงนะครับ ปั๊ม power นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะทำการประกอบแล้วนะครับ ประกอบรถนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ